มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีเรียกว่าเป็นชุดที่มีเกียรติในเป็นเกียรติยศของตัวเราเองนะครับชุดลายพรางเป็นชุดที่ กำหนดเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับ ซึ่งใช้ ใช้ให้เป็นศักดิ์ศรีแก่ข้าราชการของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นะ และเป็นที่ยอมรับของประเทศทั้งระดับประเทศระดับโลกนะครับนั้นเราต้องภูมิใจในสิ่งที่เราได้เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ ถึงแม้เราจะเป็น อ่าว่า ที โอ อาร์ หรือเป็นพนักงานชั่วคราวแต่ถ้าใครมีความรักมีความมุ่งมั่นเราก็ ครบห้าปีเราก็สามารถสอบเข้ามาบรรจุ เป็นพนักงานตัวจริงซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วเรื่องนี้ นะครับ ผมก็ฝากทุกท่านนะครับ
ไม่ไม่ไม่ย้อนฮะเพราะว่ามันอยู่ฝั่งนู้น
ให้ตั้งใจฝึกตั้งใจฝึกนะฮะ แล้วก็เก็บความรู้ นะครูฝึกแต่ละท่านเคยเป็นทหารเคยประสบการณ์และทำงานอยู่ที่ของพวกเรากันเอง สิ่งที่สำคัญที่ผมผมก็ได้ถามครูฝึกทุกท่านแล้วว่า ประสบการณ์ของท่านที่มามีทั้งประสบการณ์ที่ได้ไปฝึกจากทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นไลฟ์การ์ดไม่ว่าจะเป็น เป็นทหารหรือว่ามาเป็นบรรจุแล้วฝึกทบทวนมาที่กรมอุทยานจัดหรือกระทรวงจัดแต่ละครั้งมา ฉะนั้นเราได้ทุกอย่างเลยแถมเรายังอยู่กับบ้านเราด้วย ไม่เข้าใจก็มาเดินถามท่านได้นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับและขอสวัสดีนะฮะวันนี้วันนี้คือ เราเก็บรูปนะครับเดี๋ยวจะต้องมาอยู่ในพื้นหลังของภาพ ในรุ่นคราวหน้าผมก็จะเปลี่ยนภาพแล้วจะออกข่าว การออกข่าวของผมนี่คือมันเป็นเชิงจิตวิทยา เพราะว่าเราจะต้องปฏิบัติงานจริงในพื้นที่ที่เป็นพื้นดินของ อุทยานแหลมหญ้าเกาะเสม็ดนี้ซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่าในพื้นที่ของเกาะเสม็ดนั้นมีปัญหา หลายๆด้านที่หมักหมมกันมานาน ลำพังตัวผมเองคงจะไม่สามารถที่จะดำเนินการได้สำเร็จ นะครับในช่วงเวลาที่น้อยที่ที่ผมมาอยู่นะครับ งั้นแต่หากว่าในช่วงเวลาที่ผมมาอยู่ ปีหรือสองปีหรือไม่ถึงปีนะครับแต่สามารถดำเนินการจัดระเบียบเกาะเสม็ดให้อยู่ในกรอบของกรมอุทยานแห่งชาติของเราได้เนี่ย ผมว่านะมันเป็นความภาคภูมิใจของพวกท่านมากกว่าไม่ใช่ผมหรอกเพราะผมเองก็แค่มีแนวคิด รูปแบบของ paper รูปแบบของลายลักษณ์อักษรเท่านั้นเองแต่กำลังพล ที่มีความเข้มแข็งกำลังพลที่มีความ ชัดเจนกำลังพลที่มีความรักหวงแหนในทรัพยากรของเราเนี่ย นะฮะสิ่งนี้ที่สำคัญและ ที่สำคัญที่สุดคือข้อกำหนด ข้อระเบียบข้อกฎหมายที่ผมพูดเรื่อยๆว่ารู้หน้าที่รู้กฎรู้ระเบียบได้เปรียบทุกคน รู้หน้าที่รู้ระเบียบรู้วินัยอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ประเทศไทย อยู่ที่ไหนใครก็รักนะครับถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วผมคิดว่าทุกทุกท่าน ผ่านจุดจุดนี้แล้วท่านก็สามารถที่จะอยู่ต่อไปได้ แล้วก็ได้มีอนาคตที่รุ่งเรืองต่อไปได้นะฮะ ชุดที่เราใส่มีมีเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับไม่ว่าจะชุด บ่าอ่อนสองทับหนึ่งหรือว่าชุดลายพรางที่เข้มแข็งซึ่งตอนนี้หน่วยงานทหารหรือหน่วยงานทุกๆหน่วยงานไม่ตำรวจทหารก็ยอมรับเราทั้งหมด ฉะนั้นผมก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับตั้งใจฝึกนะฮะหาเก็บเกี่ยวความรู้ให้ได้ เต็มความสามารถเต็มกำลังความคิดเต็มกำลังสติของเรานะครับแล้วก็ฝากผู้ฝึกทุกท่านนะฮะที่ทุ่มเททั้งกายกำลังกายและกำลังใจนะฮะตั้งใจที่จะฝึกพวกเรา ให้เป็นกองกำลังที่เข้มแข็งของ อุทยานแห่งชาติ แหลมหญ้าและหมู่เกาะเสม็ดนี้และเป็นกำลังที่เข้มแข็งของกรมอุทยานต่อไปนะครับ อย่างน้อยต่อไปเดี๋ยวเราได้ทำงานจริงท่านจะภูมิใจมากกว่านี้เมื่อเราได้ลงปฏิบัติแล้วสามารถแบ่งชุดปฏิบัติงานได้ไม่ต้องไปเดินรวมกลุ่มอยู่กับผมหรือว่า รวมกลุ่มอยู่กับผู้ช่วยเดี๋ยวอาจจะแตกเป็นห้าสายเป็นห้าชุดปฏิบัติการชุดนี้ลงอ่าวนี้ชุดนี้ลงพื้นที่นี้ พื้นที่เกาะเสม็ดนิดเดียวเองครับแต่ว่ารายละเอียดมันเยอะนะฮะพื้นที่เกาะเสม็ดไม่ถึงพันไร่นะ แต่รายละเอียดมันต่อวาต่องานนะฮะไอ้ตรงนี้แหละครับหลังจากเสร็จภารกิจเรื่องการฝึก แบบนี้แล้วมันก็ต้องมีการฝึกเกี่ยวกับเรื่องจับ จี พี เอส อีกนิดหน่อยในหัวหน้าชุด ซึ่งอันนั้นคงไม่ยากเพราะอยู่นั่งออฟฟิศนั่งอยู่ใน ห้องแอร์ได้นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับก็ขอ เปิดการ ฝึกทบทวนการใช้อาวุธและก็ฝึกระเบียบวินัยการทำความเคารพต่างๆนะครับครับขอเปิดแนะนำครับ
หมดเอา ตรง